สวัสดีค่ะ ชื่อดรีมนะคะ อภิชยาเกตกุกิจค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ปีนี้ก็เพิ่งเรียนจบม.หอการค้ามาค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาการท่องเที่ยว นิยามความเป็นตัวเองเนาะ คือการไม่อยู่ในกรอบ คือการที่ทำอะไรนอกกรอบ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าสนุก สนุกกับมัน อย่างเงี้ยค่ะ ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฆษณาตีกลอง โดยโฆษณาตีกลองตัวแรกเป็นโฆษณา Dance Cologne ค่ะ เป็นน้ำหอมแดนซ์นะคะ แล้วก็ไปดิมไปตีกลองที่ข้าวสาร ถนนข้าวสารนะคะ ไปตีกลองนั่นนะครั้งแรกเลย แล้วก็จะมีโฆษณาตัวหนึ่งก็คือโฆษณานมโยโมนะคะ เป็นนม อ่า นมเปรี้ยวที่ on air ที่เวียดนามนะคะ แล้วก็ ก็เป็นโฆษณาตัวแรกเลยที่ดรีมไปถ่ายงานที่ต่างประเทศค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะ อ่า เวียดนามใต้ การทำงานโฆษณาก็ถือว่าสนุกดีค่ะ เป็นงานที่ ที่เรารู้สึกว่าเออ มันเป็นตัวเราเองด้วยมั้งงานโฆษณาก็คือการที่เราได้ เอ่อ ตีกลอง แล้วก็แต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราค่อนข้างถนัด คือดรีมเป็นคนแต่งตัวแบบสไตล์แบบแมนๆนะคะ แต่งตัวแบบสบายๆชิลๆ เสื้อยืด กางเกงยีน หรือกางเกงขาสั้นใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอยู่บ้าน ก็ถ้าออกไปเที่ยวก็จะแต่ง <laughs> ก็ ก็แต่งตัวประมาณนี้อยู่ดีอะค่ะ เสื้อยืด กางเกงยีน ก็อาจจะตกแต่งนิดหน่อย อย่างไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นกระเป๋าของแวน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีก็มีใส่เสื้อคลุมแบบ อย่างตัวนี้ค่ะ เป็นแบบว่า อันนี้เป็นเสื้อมือสอง เสื้อมือสองที่ซื้อจากตลาดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ นี่ใส่ให้ดู คือไม่คิดอะไรมาก หลักการซื้อเสื้อผ้าก็คือเห็นปุ๊บ ถูกใจปั๊บก็ซื้อเลยค่ะ ถ้ามันแบบว่าไม่ได้แพงเกินไปด้วยนะ นี่ อันนี้คือเสื้อตัวโปรดมาก หนึ่งในตัวโปรดมากที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สเปคที่ชอบ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า คนผิวเข้ม ชอบผู้ชายที่ไม่ตัวสูงเกินไป ชอบแบบว่าสูงกว่าเรานิดนึงแต่ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่เตี้ยกว่าเรานะคะ ชอบรอยสักค่ะ มีได้ ส่วนอันนี้เป็นแค่ภายนอกนะคะ ส่วนถ้าเป็นภายใน เรา จะดูสามอย่างก็คือจริต รสนิยม ทัศนคติ ต้องบอกเลยว่าสมัยป ห้า ตอนนั้น ชอบวงแคสมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบพี่พลวงแคส พอรู้สึกว่าเขาเท่ดีอ่ะ เขาเล่นกีตาร์แล้วเขาเท่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงที่เรากำลังแบบว่าฟอร์มวงเลยกำลังทำวงดนตรีวงแรกเลย ก็คือเพื่อน ที่เป็นทอมมาชวนเล่นดนตรี แล้วแล้วทีนี้เราก็ถามว่าวงคืออะไร เราไม่รู้จัก เพื่อนก็อธิบายให้ฟังว่าวงก็คือวงดนตรีอ่ะ เหมือนแบบวงแคสที่แกชอบ เออ อะไรแบบนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่า เล่นดนตรีนะคะ จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ วงแคสเนี่ยคือเราชอบมากถึงขั้นแบบว่ากระเป๋านักเรียนที่สะพายอะค่ะ มันเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินเข้ม เสร็จแล้วทีนี้แหมวัยนี้อาจจะมีกันทุกคนนะคะ ก็คือเอาลิปควิดเนี่ยมาแบบเขย่าเขย่าปุ๊บ แล้วก็มาเขียนเขียนที่กระเป๋า ตอนนั้นเราเขียนตรงกระเป๋าอะตรงที่สะพายเนี่ย เขียนว่าแคส ก็ คิดดูว่าชอบแค่ไหนในตอนนั้น ความลับหนึ่งข้อนะคะ เป็นเรื่องที่ แปลกประหลาดมากๆกว่าชาวบ้านเขาก็คือ เป็นคนที่รู้สึกว่าเซนซิทีฟที่ตาตัวเองอะค่ะ แบบเวลาเราไปถ่ายงานทุกงาน หรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้อง อ่าออกกล้อง บางทีช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็จะเอาที่หนีบขนตานะคะ มาหนีบให้ ซึ่งเรากลัวมาก <laughs> เรากลัวที่หนีบขนตามากๆเลย คือกลัวแบบผิดปกติคนอื่นแบบ เราแค่โดนนิดเดียวเราก็แบบ อะไรอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะบางทีเขาหนีบให้เราก็ไปถอยหลังอะไรแบบเนี้ย คือมือถือค่ะ คือเป็นคนติดมือถือมาก ต้องเอาไปฟังเพลงด้วย ต้องแบบเลื่อนดูโซเชียลต่างๆ แล้วก็เมาท์มอยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดมือถือ เลย คงจะเป็นเรื่องของการเป็นตัวเองอะค่ะ เราเป็นตัวเองในแบบที่เราเป็นตัวเองอะค่ะ ตอนนี้คิดว่าอยากลองทำเป็นอาชีพแต่งเพลงทำห้องอัดอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีโปรเจกต์ว่า จะทำห้องอัดที่บ้านที่ห้องซ้อมตัวเองอะค่ะกำลังพยายามเรียนด้วยตัวเองแล้วก็พยายามศึกษาอะไรอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะมีฉายาว่าจัวเหยียน บางทีเพื่อนก็เรียกว่าเฮ้ยไอจัวไอจัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นชื่อที่ อาอาจารย์สอนภาษาจีน สมัยมต้นมปลายเขาตั้งให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่ติดตามดรีมนะคะ ไอ จี มีชื่อว่า M I S S D R E A M D E V ค่ะ ส่วน Facebook ชื่อว่า Miss Dreamer Devil Dump นะคะ และก็ช่อง YouTube ดรีมฝากติดตาม Miss Dreamer Channel ด้วยนะคะ ใน YouTube นี้ก็จะมีแบบว่ารีวิวดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็มีเพลงแรกที่ดรีมแต่งเองในชีวิตเลย เพลงที่ดรีมปล่อยมีชื่อว่าสิ่งสุดท้ายที่ได้ให้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ